ก็ไม่อยากจะโม้อะครับ ก็แบบว่า <coughs> ก็ครับคนดู <laughs> พี่เล่น PVP Blox Fruits อย่างไก่อะครับ ไม่ค่อยมีคนสอนพี่เล่น PVP เลยอะครับ ก็ดูดิครับ มีคนทักผมมา GM อย่างผมเจอในเล่น PVP แล้วมันดูขัดตาว่ะ ให้ GM อย่างกูสอนเชิงป่ะ โอ้โห ผมเล่นกากขนาดนั้นเลยเหรอวะคนดู เป็นเหี้ยอะไรเนี่ย วันนี้นะครับมีใครก็ไม่รู้นะครับทักผมมาเฟซโคตรอวตารอวตารนะครับทักผมมาบอกว่าแบบตัวเองเป็น GM อยากสอนเชิง PVP ให้ผมอะไรแบบเนี้ยผมบอกเลยถ้ามันเป็น GM จริงเนี่ยผมขออนุญาตเลยถ้าผมชนะมันผมจะเอา3ดาบโยรูนะ พี่ แล้วพี่เป็น GM จริงปะเนี่ย
แน่นอนระดับพี่แล้วอะ
เฮ้ยแล้ว
ทำไม
ทำไมตัวพี่ไก่จังอะดูตัวผมนี่อย่างเท่อะ ID 1 ID แบบราคา199จากร้าน Panda Shop อะครับแบบโอ้โหผลเกือบเต็มอะ
อ๋อนี่เหรอไอดีนี้เหรอ
ID เกือบหมื่นนะนี่ถือว่าตึงไหมเนี่ย GM ลองดูดิว่าถือว่าตึงไหม เอางี้พอสู้
น่าขำว่ะ
ID GM ได้ไหมอะแค่อยากรู้เลย
ได้หมดว่ะ
โอ้ GM ID GM สู้ผมไม่ได้หรอกผมของโคตรเยอะอะขาดให้ผลมังกรในตัว
แหมมั่นใจนะมั่นใจนะฮัลโหล
แล้ว GM ไม่ GM มีทุกอย่างในเกมไหมเนี่ยเอาดีๆเลย
โอ้ยเอาง่ายๆนะมีทุกอย่างที่เองไม่มีว่ะ
อุ้ยอ้าวถ้าแบบนี้ขอสามดาบโยรู้ได้ไหมถ้าผมชนะ
ได้แต่ถ้ากูชนะมึงล่ะเอาอะไร
ถ้าชนะผมให้ GM เลยเครดิตในเว็บผมจีให้ GM เลย500ทำอะไรก็ได้สุ่มอะไรก็ได้โชว์ค้นดูโอเคไหมโอเคไหมโอเคไหมเอาก่อนแต่
โอ
GM อย่ามาหลอกผมนะแบบถ้าไม่มีสามดาบโยโรจริงนี่ผมตามถึงบ้านเลยนะ
เออ
อันนี้เป็น GM จริงใช่ไหมเนี่ยขอความจริงขอความจริงเป็นจริงใช่ไหม
ระดับ GM ก็กู GM ไง
ชื่ออะไร GM ชื่ออะไร
แล้วทำไมกูต้องบอกเฮ้ย
อ๋อเขาไม่บอกกันหรอปกติอะ
เออ
ปกติ GM เขาก็ต้องบอกไหมหรอแบบผู้เล่นเกมอะไรเงี้ยเขาก็ต้องบอกไหมหรอ
ถ้าบอกชื่อไปมันก็ไม่โดนแบนดิวะพวกโปโปพวกอะไรเงี้ย
ถ้าบอกชื่อไปมันก็ไม่โดนแบนดิวะ อ๋อคือแบบ GM ซุ่มหมอเวลาโดนโปรมาแล้วโดนแบนอะไรอย่างเงี้ยหรอ
เออต้องมาปลอมเป็นไอดีแบบนี้แหละ
โอ้ยดะ โอ้ยนี่มึงปลอมเหมือนมากเลยนะเนี่ยเฮ้ยขอโทษ GM ขอโทษขอโทษขอโทษเอางี้ GM พร้อมยังดีกว่ามาพร้อมยัง
ไม่เป็นไร มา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 
อยากซัดแล้วเนี่ย เอากี่ win เอากี่ win สามนะ
เออ
เอาสามนะเอาสามนะไม่มาดิไม่โกงกันนะไม่โกงไม่เปิดโปรนะไม่เปิดโปรใช้กันนะมาดิเจอผลโกหน่อยดิ
กี่วินก็มาเหอะ โอ้โหมา
มาดิ
มาดิ
มาดิเอ้ย
อะไรอะไรอะไร
บอกตึงเหรอบอกตัวเองตึงเหรอเป็นแค่ GM กระจอกกระจอกอ่ะ ฮึบ
อืม ไปได้ก่อนเหอะ
มาดิ เจอผลผีเฮียมาดิ
นี่ไง
เจอผลผีเจอผลผีเจอผลผี
โลดโลเลอ แล้วทำอะไรได้
เฮ้ย กูมี2ตัวกูมี3ตัวงง GM งงกูมีหลายตัวกูมีหลายตัวจัดกูมีหลายตัวจัดกูมีหลายตัวจัดอะไรมันโดนที่ไหนล่ะมันโดนเปล่าฮะงงดิงงดิงงดิ
นี่ไง อะไรอะไร
งงดิงงดิทำไมมีหลายตัวงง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 
แล้วผลผี ทำอะไรได้วะ
งงงงดิงงดิบอกมีหลายตัวจัดไอ้เหี้ยเดี๋ยว GM ร้องกูโปเดี๋ยว GM ร้องกูโป เฮ้ย GM หนียังหมาเลยอะ
อ่า
GM อะไรวะอ้าวอุ๊ย แตกแตกแตก
อะไรอะไร
มาดิโอ้ยเอา
อะไร
GM ยังไงเนี่ย GM โอ้โห GM
นี่ไง
ครับยังไงครับ GM โอ้โหไปไหนเนี่ยไปไหนนี่ไปไหนนี่ไปไหนนี่กลัวเหรอ GM กลัวเหรอฮะกลัวกันเหรอ GM อุ้ย เฮ้ยGM GM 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 เฮ้ย GM หนีเหรอเฮ้ย เฮ้ย
อะไร
อะไรยังไม่ได้ว่าอะไรสักหน่อยเป็นไรยังเป็นไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย อ้าวอย่างนี้นะ GM นะ ฮะ เอา GM GM เป็นไรหรอ GM หนีหรอหนีหรอ GM เป็น GM ไม่หรอหนีหรอ
นี่ไงเฮ้ย
อะไรครับ
อะไรวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอางง
อะไรวะเนี่ย
อะไร GM ร้องอะไรอ่ะร้องอะไรอ่ะร้องดิยังไม่เอาไม่ร้องดิโอ้ยงง GM งงนี่ GM งง GM งงดิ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  มาดิ เฮ้ยเอ้ยอ้าว
อ่า
ยังไงครับเนี่ย GM อย่างนี้ยังไงครับอย่างนี้ยังไงครับ
อืม
อย่างนี้ยังไงครับไหวไหมครับโอ้โหเด็กๆน้องๆหนูถึงกับงงเด็กๆน้องหนูงงบอกพี่เป็นด้าตบ GM เลยเหรอโหดเกินโอ้โห เอา GM ครับโดนวิญญาณฆ่าเหรอวิญญาณร้ายมันกลายร่างนะครับคุณเป็นไรเหรอ
ได้แค่นี้จริงเหรอ
มาดิดาวสองมาดิถ้าผมได้สามลำผมก็ชนะผมไม่สนอยู่แล้วอะครับผมก็ต้องได้ดาบสามดาบโยรู้อะเฮ้ยเอา
เอาดิ
เฮ้ยมาดิ มาดิเกมทำอะไรอะ เฮ้ยเฮียเกมฟุกไอ้เหี้ย เฮ้ย มาดิ เฮ้ย ว้า กูหนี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  มาดิ มาดิ อย่าหนีดิ มาดิอุ้ย อุ้ย โอ้ย โอ้
นี่ไง
ยไอ้เหี้ย GM โปแล้วไอ้เหี้ยเมื่อกี้ยังไก่อยู่เลยอะไรวะเหี้ยโปก็บอกกันมาว่ะโอ้ยกลัวผมได้สามดาบโยรู้เปล่าวะ
โตโง่เอง
GM อ่ะเหี้ย
ปากดีไอ้สัตว์อย่าปากดีเฮีย
โอ้ย ได้มาเหี้ยกูไม่ไหวกับมึงแล้วไอ้เหี้ยมา กูเริ่มไม่ไหวกับมึงแล้วว่ะไอ้บัก GM เหี้ยบักชั่วเหี้ยมาดิ
นี่ไง
มึงเป็นแค่ชั่วเร็ว GM นะมาดิ เอา GM จะตายนะจะตายนะจะตายนะ มาดิครับมาดิครับอุ้ย เอาดิ ทำอะไรอะ ทำอะไร GM มาดิทำอะไรอะ GM มาดิผลผีครับผลผีพีตึงที่สุดครับ มาดิผมเขียนทันด้วย มาดิ GM เฮ้ย โอ้ยไปเว้ยไปแล้ว เอ้ยไปแล้วเว้ย
ไปไหนไปไหนไปไหนโหล ตาย
โอ้ ไอ้เฮียเนี่ย GM มึงจะเปิดโปรทำไมวะเพื่ออะไรเพื่ออะไรเพื่ออะไรโอ้ไอ้เฮียหลอกลวงผู้บริโภคไอ้เฮีย GM มันเปิดโปรแล้วไอ้เฮียคนดูดูดิ
โอ
จะเปิดโป้รทำไมวะไอ้เฮียโอ้มาดิเฮียแล้วกูกลัวมึงว่ะเหมือนกูกลัวมึงว่ะไอ้เฮียเหมือนกูกลัวมึงว่ะไอ้ควายฮะ
อะไรวะเนี่ย จะกระตกกระตากทำไมวะ ฮะ
กลัวมึงแน่กลัวมึงแน่
อะไรอะไรอะไร
เฮียมาว่ะ GM ก็ G เถอะไอ้เฮียเจอ
ทำอะไรวะฮัลโหล
G ด้าเนี่ยไอ้เฮียเจอ GPS ดิมึง
อะไร อะไรวะ นี่ไง จบไอ้เหี้ยโง่ ไม่ได้หรอกสามดาบโยรุน่ะฝันกลางวันไปจะปะ อ้าวเฮ้ยเงียบไปไหน วายวายวาย หวังเล็กของสูงไงฮะ
เฮ้ยเอ้ยมึงจะโปรทำไมเนี่ย
ไอ้นี่หลักหมื่นจริงหรือเปล่าเนี่ยโหล
แม่งเอ้ย
ของเกละมั้งเฮียไปซื้อจากร้านไหนมาเนี่ย
DC สอบอะไรสักอย่าง ไหนเจมอะไรเนี่ยแล้วกูแพ้กูต้องให้อะไรมึงเนี่ยเจมโอ้
อ้าวมึงพูดว่าอะไรล่ะ
ถ้าชนะผมให้เจมเลยเครดิตในเว็บผมที่ให้เจมเลย500 500
อะไร500 500นะ
โอ้ไอ้เฮียเสียตังค์อีกแล้วแม่งจะเอาไอดีไว้ให้เด็กๆน้องหนูสุ่มไอ้เฮีย
มารีบเติมรีบเติมอย่าล่าช้าดิ
โอ้มาก็ได้วะอ่ะพี่
เสียเวลาว่ะ
ไหนอะสมัครยังเนี่ยโอ้ไหนเยสแล้วเองไม่ใช่ลูกค้าเจมเป็นลูกค้าเว็บผมปะเนี่ย
เว็บเฮียอะไรเนี่ย
อุ้ย นี่ไงให้แล้วเนี่ย
เว็บอะไรเนี่ย กากจังวะ
500จะสุ่มอันไหนอะเลือกดูดิเอางี้สุ่ม99ก่อนก็ได้สุ่ม99ก่อนก็ได้ว่าได้อะไรไปสุ่ม99ก่อน้
เออ ได
กดสุ่มดิ99อ่ะกดสุ่ม99อ่ะเนี่ยยำรวมอ่ะ
นี่เหรอ
ราคา99อ่ะราคาแบบงบนักเรียนไงอ่ะลองกดเข้าดูลองสุ่มแล้วกดเข้าไอดีดู
คือกูต้องสุ่มเท่าไหร่เฮ้ย
อัน ก็สุ่ม99เนี่ย99อ่ะอันเดียวก็พอจะสุ่มอะไรเยอะอันเดียวก่อนแล้วค่อยสุ่ม199อีกทีนึง
ได้ อ่ะ
ไป
หนึ่งสองสาม
โบะ เจมดวงโง่ปะวะอุ้ยอ่ะไหนลองไปเข้าดูดิว่ามันเป็นไอดียังไงไปลองเข้าดูเลยไหนเจมลองเข้าไปดูเลยเฮ้ยแล้วเจมใช้ Windows 7อะไรเนี่ยโอ้
เย่ เฮ้ย พูดเฮียอะไรมากนี่
<laughs> เจมหลอกกูปะเนี่ยโอ้
มั่วมั่วมั่ว
ก็ไปนะว่าไอดีผมร้านผมมันตรงหรือมันไม่ตรง
เฮ้ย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 รีบทำไมอะโหล
จะได้รู้ไงว่าไอดีร้านผมมันตรงไหมมันหลอกลวงคนดูหรือว่ามันโหดจริง
อืม
เกมทำไม Blox Fruits เป็นเกมโง่อะเจมเยสเข้ามาแล้วว่ะเยสไก่ตันว่ะเยส
อิ เป็นได้แค่ไอ้ขี้โม
เฮ้ย
รหัสเฮียอะไรวะเนี่ย
ลองเข้าดูดิเฮีย99 GM ปกติร้านอื่น99เขาได้อะไรอ่ะเขาได้อะไร6หมัดอย่างเดียว
กูไม่สน
GM ไม่เคยซื้อเลยเหรอหรือว่า GM แบบ
คนจริงเขาเติมกันเว้ย
เยส GM ไม่เติมว่ะไอ้เฮียใครเขาไม่เติมเฮียอย่างแพงเกมมึงอ่ะ GM ไอ้ควาย
เขาเรียกว่าสนับสนุนไอ้โง่
อ๋อโอเค เติมให้ GM อย่างมึงมาด่ากูเนี่ยเอ้ยโทษครับพี่
อืม
ดูดิได้อะไรเนี่ย GM เฮียอะไรคอมอย่างช้า
ทำไมต้องรีบวะโหล
<laughs> หรือว่า GM ใช้คอมเฮียอะไรเนี่ย GM ใช้โน้ตบุ๊กวะเนี่ยเฮ้ยอะไรนี่
ไอ้ดีเฮียอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยโหดอยู่นะ
เย็ด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้ดีเฮียอะไรวะเนี่ย
เย็ด เฮ้ยได้อยู่นะได้อยู่นะเฮ้ยเผ่าวีซี่ว่ะพอ
เย็ด
tier อะไรวะ เฮ้ยแล้วมึงอยู่โลกอะไรเนี่ย GM ปัญญาอ่อนปะเนี่ย
กูอยู่โลกสามไงโง่
อ๋อ
มึงจะชงโง่ทำเพื่ออะไร
อุ้ยโอ้โหได้อยู่นะมีไซเบอร์มีอะไรเนี่ยโอ้99มีกีตาร์บู๊ก่อเฮ้ย
อะ
GM มึงดวงดีหรือว่ามึง hack เว็บกูเนี่ยไอ้เหี้ยโอ้ผลอย่างโง่ไอ้เหี้ย GM ไม่โง่อะ ไปดูเผ่าวีซีก่อน tier อะไรเร็วๆกดไปดูเผ่าวีซีก่อน tier อะไร
มันดูไม่ได้ยังโง่
เฮ้ยมันดูได้ GM ก็ฟันดิถ้ามันขึ้นเร็วก็เท่ากับ tier สูงไง tier อะไรเนี่ยอุ้ยขึ้นเร็วอยู่นะ โอ้ย เอาดีเอาดีเอาดี เหี้ย tier 10ปะเนี่ยขึ้นอย่างเร็วอ่ะ เฮ้ยพอแล้วเจมพอแล้วพอแล้วอย่ารีวิวเยอะเลยเด็กๆเขารู้กันอยู่แล้วว่ามันตึงไปเปลี่ยนเป็น199ไปเจมเนี่ย199เนี่ยเจมสุ่มโชว์ไปเลยเนี่ยไม่ต้องไปสุ่ม900หรอกเจมน่าจะไม่มีปัญญานะ100เลย999มันการันตี
อะ
ID เทพไงอ่ะกดเลยกดเลยอันนี้กล่องไก่มหาเทพลุ้นไก่ตันหรือเผ่าวีซีกดไปเลยหรือว่าแบบ
คือกูต้องกดเท่าไหร่น้อง
ID แบบ หลักเทพราคา10,000ยังไม่ออกเลยนะกล่องนี้
มาดิเฮีย
เจมจะได้ปะเนี่ยโอ้โหอ่ะไปเจม เย้เจมเข้ายังเนี่ย Blox fruits เนี่ย
รีบทำไมเฮ้ย
โอ้โหเผื่อได้ ID เทพทำไงอ่ะ199อ่ะผลถาวรอ่ะทำไงอ่ะตอนนี้ ID เทพหลักหมื่นยังไม่ออกสักทีเนี่ย GM เครียดอยู่เนี่ยไม่ออกสักที GM หลัก ID หลักหมื่นเนี่ย
มีจริงหรือเปล่าเหอะร้านอะไรวะเนี่ย
เอ้า ใส่ให้ดูสดๆคนดูย้อนไปดูคลิปได้พี่ก็ ID คลิปลงกล่องสุ่ม100,000วันนี้ผมจะมาซื้อ ID Blox fruits ราคามากกว่า 100,000 บาทไปลงกล่องสุ่มไก่มหาเทพมีทั้งราคา199ราคา99บาทและถูกที่สุดในประเทศก็คือราคา9บาทนะครับเร็วๆดิ GM ทำไมคอมช้าจังอะ GM มีเหี้ยขายเอางี้
โอ
GM ผมขอ้ซื้อ3ดาบโยรู้ได้ไหมขอซื้อได้ไหม3ดาบโยรู้อะ
ย ไม่ได้ไม่ได้มันเป็น ของกิจกรรมเว้ย
เฮ้ย GM ทำไมมีชุดอะ199อะ
เฮ้ยไอ้ดีเฮียอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยเย็ดแม่มีไอ้ที่ ID เทพนะเนี่ยเอาดีๆมีชุดเนี่ย
เจ็ด
เอาดีแต่น่าจะไม่ใช่หลักหมื่นอะหลักหมื่นยังไม่ออกเลยอะ2
ไอ้เหี้ย
ID อะ199ยังไม่มีใครสุ่มได้เลยเนี่ย
แพนด้าช็อปปะเนี่ย
เฮ้ยร้านนี้แหละดีครับโคตรดีอะ
อ้าวพอดีกูไม่สังเกต็ว่า
เย ดมีดาบคู่โอเดงว่ะโอ้ตีบวกคืออะไรอะเจมเยผล
เย้แค่มีตีบวก เอาก็ตีบวก damage เพิ่มไง
มีผลได้อยู่ผลก็พอได้อยู่ดาบไหนดูผลถาวรนี้มีผลถาวรปะเนี่ยถ้าไม่มีผลถาวร GM ร้องนะเว้ยแต่ ID มีชุดน่าจะเป็น ID เทพปะเนี่ย GM แบบนี้เขาเรียกว่า ID แบบเติมอะไรเงี้ยถือว่า GM ชอบไหมเวลามีคนเติมไอ้แบบเจอะไรเงี้ย
อืมของดีไอ้เหี้ย ไหนกูของดูดิโอ้ยผลตอบวไม่มีเหี้ยเลยบ้าปะเนี่ย
ไหนดูดิ เฮ้ยใจเย็นดิเลื่อนไปดูก่อนมีเปล่าเนี่ยโอ้ยไม่มีจริงหรอโอ้ยยังกากอะเจมมึงดวงโง่ปะเนี่ยเฮ้ย
ไม่มีไม่มี บ้าไปแล้วเฮ้ย
ผลเน้นเฮ้ยผลเน้นถาวรเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เน้นหรือเปล่าวะ มา
ผลประตูถาวรเน้นที่อะไรเจมประตูถาวรปุ๊บอะไรต่อ
เย็ด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาดี
ไหนมีปะเนี่ยไม่มีแล้วหรออะไรอ่ะ เฮ้ยได้อยู่นะเฮ้ยผลเสือ
ใจเย็นนี่
เฮีย
นี่ไง
เอาดี GM ไอ้เฮียรวยไป GM กูรวยเลยเนี่ยคนดูไม่ต้องไปหาเติมให้ GM นะครับไปสุ่มร้านพี่ดีกว่า GM บอกไอ้เฮียเติมแม่งไม่คุ้มหรอกผลเสือก็400-500แล้วนี่199จบ เฮ้ยแล้วมี game pass ครบด้วยเนี่ย GM ใช่ปะเนี่ยเห็นผลแบบเห็นผลเกิดอะใช่ปะ
ใช่ใช่
โอ้ game pass ครบปะลองดูดิ
นี่แหละ
game pass ครบปะเนี่ยลองดู game pass ดิโอ้แล้วคอมมึง lag เกิน
โอ้ย
GM มึงอะไรเนี่ยไหนดู game pass ดิ GM กดดู game pass ดิกดร้านค้าดิ ดูเป็นปะเนี่ย game pass อะ
มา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 
เออเนี่ย game pass อะ game pass อันนี้ครบนะผม
นี่โยรุมีแน่นอน
เอ
อันนี้มีแน่นอน
อมี
นี่ เดี๋ยวเช็คให้ดูเลย
เออ
คูณสองมีแน่นอน
มีครบอันนี้ game pass ครบซื้อกับมืออ่ะอย่างตึงอ่ะอันเนี้ย
เย็ดมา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 
ไอ้เหี้ย 199คนดูขนาดไอ้โง่ GM ยังได้เลย
พูดเพราะเหรอพูดเพราะเหรอ
เฮ้ย GM เมื่อกี้ใครด่าผมไม่ได้ด่านะอะไรเนี่ยไปดูดิได้ผลอะไร
อืม ไม่ถือสาเว้ย
GM
โอ้ยแป๊บหนึ่ง
โอ้ไม่ถือสาดีได้ดีอย่างตึงไอ้ควายเอ้ยขอโทษ GM ผมอาจจะปากลั่นไปนิดหนึ่งนะ
เออไม่เป็นไรหรอกไอ้เหี้ย
เฮียร้าน PANDASHOP อ่ะ GM ตึงอ่ะ GM โอ้โหพูดโปรโมทให้หน่อยดิมึงได้ดีเทพนะเว้ย
เว็บแม่งดูโง่ๆแต่สุ่มแม่งได้จริงว่ะไอ้เหี้ย
เฮ้ย โอ้โหเว็บดูโง่ๆเฮียเว็บอย่างเท่เฮียโอ้แต่ GM น่าจะมี ID แบบผลถาวร25 ล้านผลแล้วมั้งเนี่ยเฮ้ยแล้วมันจะเกิดไกลเฮียอะไรขนาดนั้นวะผลเนี่ยมันว้าไปได้เลยเหรอ
warp ได้ดิไอดี warp ไม่ได้แม่งมีแต่ไอดีกากๆนั่นแหละ
อุ้ย นี่มัน ID โหดด้วยมึงว้าไปไหนเนี่ยมั่วแล้วไอ้เฮียหลอกแล้ว มั่วแล้วดูดิ ดูว่ามั่วไม่มั่วนะคนดูอ่ะดูเอาเองว่ามั่วหรือไม่มั่ว
เขาเรียกว่าดูทิศดูทางโง่
ด่ามึงเหรอเนี่ย เฮีย GM แม่งด่าแต่กูเนี่ยเฮีย game pass ครบไอ้เฮีย199ไอ้เฮียพระเจ้าจอดมึงทำเป็นดวงดีนะ GM นะไอ้ควายแม่ง hack เว็บกูปะวะ
โอ้ยเว็บ PANDASHOP เลยนะ
อุ้ยเรือตึงไหมเนี่ยเรือตึงไหม
นี่ของแท้เลยนี่แหละเดิน game pass นี่ของจริง
อุ้ยเรือ game pass ว่ะ เฮ้ยมันเร็วจังวะไอ้เฮีย GM lucky เฮียทำเป็นแบบว่าตึงไอ้เฮียที่ไหนได้ hack เว็บกูเปล่าวะอันนี้คือเรือของอะไรเนี่ยอันนี้คือเรือแบบเรือฟรีหรือเปล่า
โอ้ยนี่มึงเปิดเว็บมาจริงหรือเปล่าเนี่ย
เอ้าไม่รู้ไงบางทีแบบแอดมินเขาเอา ID ใส่ ID จะตึงแบบมันจะมีแบบว่าทั้งผมใส่เองทั้งแอดมินใส่ไงโอ้
โง่จัง
เฮ้ยด่ากูอีกแล้วแล้วแม่งจักกระผลเฮียนี่ก็อยู่ไกลไกล GM ก็ควายควายเอ้ย
เอ้ยเอาสักกูห่าวนอนเลยเย็บแม่
โอ้ยปีหนึ่งไงเฮียเฮ้ยมันบินได้ด้วยเหรอ
แน่นอน
บินก็เฮียแล้วมันวิ่งในน้ำเนี่ยเฮีย
เรืออื่นเขาจมน้ำเว้ย
มันบินก็เฮียเฮ้ยเอามันบิน
ไหน ไม่
เฮ้ยเรือแม่งบินจริงไอ้เฮีย
จะเถียงให้ไล่เลยเลย
เออครับพี่โอ้พี่เป็น GM ผมจะไปเถียงพี่ยังไงล่ะก็ผมไม่รู้ผมไม่เคยมี ID เทปแบบนี้เฮ้ย
มา
อะไรเนี่ยเกาะอะไรอ่ะเกาะถั่วเหรอไหนว่า GM ได้ผลโง่ไอ้เหี้ยตึงเกิน game pass หาผลด้วยโหไอ้เหี้ยต้องเติมกี่ Robux เนี่ยเกมโอ้ผลอย่างควายเหี้ยเกมมันต้องเติมกี่
ผลเลย
Robux อะถ้าแบบว่า game pass หาผลอะไรเงี้ย
เดี๋ยวให้ดูราคา 2,700
โอ้โห2,700 โลถือว่าแพงนะเหี้ยอย่าไปเติมเลยคนดูมาสุ่ม
Robux
ID ในร้าน PANDASHOP ดีกว่าเหี้ยดีกว่าเยอะ
เออจริงไอ้เหี้ย
อ้าวมึงเป็น GM นะไอ้ควาย
เยสไอดีมึงแม่งก็ตึงเหมือนกันว่ะไอ้เหี้ย
เออร้านผมอยู่แล้ว GM
วาย GM ก็โง่แล้วไอ้ควายโง่กูจะบอกไว้เฮ้ยเว้ยแม่งมึงโคตรโง่จัดโคตรโง่จริงไอ้ควายไอ้ควายไปละไอ้จอกได้เหี้ย
อ๋อ เอาแล้วมึงด่ากู
แพ้ไอ้ขี้แพ้
เอ้า มันออกดินไปแล้วไอ้เหี้ยโอ้ปัญญาอ่อนจัดไอ้เหี้ยโอ้ GM ปลอมไอ้เหี้ยคนดู ควายกูว่าแล้วมันเอาไอดีในเว็บกูไปด้วยไอ้เหี้ยแล้วแม่งกูให้มันไปตั้ง500แม่งสุ่มได้อ่วมแล้วมั้งน่าโอ้แล้วแม่งสุ่มได้ไอดีเทพอีกโอ้กูอยากตายว่ะไอ้เหี้ย ไปปิดคลิปแล้วถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับให้แม่งไอ้โง่ GM หลอกกูอีกโอ้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย